สวัสดีสวัสดีครับคนนันเนี่ยเฮียใครโดดวะไปซ้ายนี่ค่ะโอ้ยเต็มท้องฟ้าเลยอ้ยเระแนพี่พี่ดี้ลงแล้วก็มจเดียนน่ะพี่ลมหยุดขับรถไปมันลงนี่มันลงนี่มันลงอ่ะเอ้มันลงร ยังไงเนี่ยมันลงกับเองหรือมันลงแัปเกาะได้ปืนแล้วกูไปช่วยแล้วไปรุ่นมันมีข้างในตีนึงไม่ใช่เหรอจ้ำดันสวยดาวหนึ่งไปหลอนเรื่องจำ้เช็ดเด็ดเหรียญห้าร้อยอยู่ตรงป้อมกูทิ้งไว้นะตัดแม่งดอบกองโตดาวหนึ่งสวยกูวิ่งขวาแล้วมันจุกจ้ำมาหลอกไม่ได้ยังจอยู่ไหนอ่ะน้องกูจะเอาไอ้ม่น้องจำ จำพู่วิ่งขวาอยู่ไอ้เหี้ยมีกไอ้บอลไม่ดักมันอยู่นั่นแหละมันอยู่ในนั้นมุมนี้อย่ในนั้นโอเคพี่เอามาแล้วมึงลองไปนะดาบดาบดาบไอ้น้องจำอีกปะไอ้บอลไม่มีเล่นแล้ววะมันมีสองตัวไอ้น้องจำไว้จำกูวิ่งออกขวาอยู่จำจำอยู่บันไดระดับเพิงจำโคบกูมันโคบกูมันยิงกูไครคะนี่ไหว เอ้ยมันมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วเหรอพี่นี่ยังอยุดจ้ำยังอยู่ซีไม่เห็นเห็นมันเลยวะแต่มันไม่มียางไงพี่อ๋ ally, อแนแล้วมันืองยิงมาจากนี้ได้ป้างใช่ย mm ังเออพีไม่ไม่เหมี่ยวอะไรเข้าไปวะอยู่ไหนวะมันอยู่ในซากคุยกูยิงไม่ได้เดี๋ยวกูชิ้นะกาะยีซากอ่ะกามันตายไปกี่ตัวยังไม่ตายเลยมาเราก็มาชี้ให้แล้วพี่นี่ใจเย็นพี่ อออ่่ีีพยงสวยมีตัวเข้าไปจะเอาตายหมดหมดสุดมันเป็นนี่ราเพิงมาไอ้เซนทันมากูแล้วจอดเห็นรถมาทางกูนไห ทางกมูมีปืนมั้งกูมีปืนอยู่มีขับมอเตอร์ไซค์จอดตรงกูเขาหนีต้องเอาอ่ะมันขับหนีแล้วเพื่อนมันวิ่งอยู่หน้ากูฮัลโหลหน้ากูโลง่ลงๆเลยเอามาอเตอร์ไซค์ชนดจนิจะนอกจะนอกจะน็อกเจ็บมากเก็บมากเก็บมากดาวดาวดาวแลวดาวแล้วดาวแล้ว,ว,วยเพื่อนมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะขอเก็บศพหน่อยดิ ของไม่มีหรือวะเจ็บของหน่อยเก็บของหน่อยผมไม่มีไอวอลล่ะอันนี้มีไอวอลไอ้เฮียแม่งบวกรันเสร็จแล้วแม่งไปบวกรันอยู่ข้างในนู่นข้างในที่เราชอบเล่นกันน่ะไอหลังมีคนเข้าไอ้มู่หลังมีคนเข้าหัวแตกไอ้สักด์ไว้หัวเฮียแม่เย็ดเอ้ยหิวหน่อยดิกูจะตายจาน้อยไอ้วอลกูหมดแล้วแล้วกูตั้งไม่กี่ด้วยกูจอดยิงให้โม่ไง ไวิ่งลงหัวแตกห่งดาวหนึ่คิวจะน็อกเ้เราต้องวิ่งขวาว่ากดศูนย์เอ้เดี๋ยวดันไว้ตามมาตามมาตามาเพื่อนมามามาเร็ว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  จะ,จะตายในบ้านอ่ะเจ็บมากไอวอลสูนตายยังเหลืออยู่เาวาเสรอะ่ะไอวอไอ,อ,นนอ,อ,อเวอร์อ่ะสี่สามสี่สามมาโหลไอมิสบวกกันอยู่บวกกันอยู่ขีดมาเลยสี่สามสี่สามห้องนี้ด็ดห้องนี้ห้องไงอวอเนี่ยปิดไอวออยู่ไอ

ตัวเดียวตรงนี้เอาไห้ได้เด็ดสวยเด็ดเหล็กตัวหนึง่งดูได้ปะไม่มมถ่ายแล้ว,ลวเลยๆเๆๆๆยเยเยเยมันไม่มีปืนชาร์จเด็ดมันไม่มีปืนชาร์ตไปสวยน้ำ <c oughs> สัตว์อยากยาจบแต่ร่นเกมไมเหี่ย